วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ มารับ ผู้ป่วยที่หายแล้วนะครับ อีกหนึ่งคน ก็ถือว่าเป็นการ ให้กำลังใจกันนะครับ ในภาคประชาชน ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วย พี่น้องประชาชนที่สนับสนุน เพจข่าวลำทิทำความดีกันนะครับ ในช่วงสถานการณ์ที่วิกฤต ของอำเภอลำสนธิของเรานะครับ นะครับสำหรับผู้ป่วยรายนี้นะครับ เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่หมู่สี่บ้านหนองเกต นะครับ ที่ติดเชื้อนะครับที่ในหมู่สี่นะครับ แล้วก็เป็นคลัสเตอร์นะครับ ให้กับผู้กักตัว แต่ผู้กักตัวนะครับ ที่สัมผัสเสี่ยงนะครับ ก็ไม่มีใครติดเชื้อแต่อย่างใดนะครับ ก็รักษาอาการมาประมาณเกือบ ยี่สิบ วันนะครับ ก็จะได้กลับบ้านแล้ววันนี้นะครับ ต้องไปรับรถ ที่จอดไว้ที่ศูนย์พักคอยที่อำเภอลำสนธินะครับ อันนี้ได้ใบรับรองแพทย์การหายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งกันที่อำเภอนะครับ สำหรับผู้ที่รักษาหายนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่กำลังรักษาอยู่ นะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจ กับผู้ที่เสียชีวิต นะครับ จากการติดเชื้อด้วยนะครับ ของเราในพื้นที่เรา มีทั้งหมดสามรายด้วยกันนะครับ ห่างบ้านมาสิบกว่าวันนะครับ แล้วก็ครอบครัวต้องกักตัว สิบสี่วันนะครับ ต้องส่งข้าวส่งน้ำด้วย งานของอบต.หนองลี นะครับ ก็ต้องขอบคุณอบต.หนองลีท่านนายกธงชัยวงศ์พลแก้วด้วยนะครับ ที่ มีแนวทางในเรื่องของการช่วยเหลือผู้กักตัว นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผู้กักตัวของตำบลหนองลีนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ทยอยที่จะกลับบ้านกัน แล้วก็ผู้ป่วยก็ทยอย ที่จะรักษาหายนะครับ ขอให้ทุกท่านรักษาหายกันทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงที่ศูนย์พักคอยนะครับ เพื่อที่จะมารับรถของผู้ป่วย นะที่หายป่วยแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ เรียบร้อย กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้าน
โอเค
รถสตาร์ทติดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
เอาลองดูดิ โอเค ไปกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย นะครับไปกลับบ้านนะครับ นะครับรายแรกของวันที่ยี่สิบสองนะครับที่ทยอยกลับบ้านแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ อดทนนะครับแล้วก็มีกำลังใจนะครับกับการที่ เราได้ ประสบปัญหาร่วมกันนะครับก็มีกำลังใจกลับบ้านไปแล้ว นะครับก็อย่าลืมกลับมาช่วยเหลือผู้อื่นนะครับที่เขาเคยช่วยเหลือเรา นะครับทำให้สังคมลำสนธิของเราน่าอยู่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมติดตามชมข่าวลำสนธิ นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ